สวัสดีท่านผู้ชมวันนี้ก็มาพบกับช่อง Lachi Licha รีวิว EP สิบหกแล้วนะคะ วันนี้เราก็จะมารีวิวเป็นตัวนี้นะคะ ก็จะเป็น Glitter Dot ของ Crayola นะคะ เขาก็จะมีทั้งหมดให้นะคะ ก็เป็นตัวแปะๆเหมือนที่เราเห็นเลยนะคะ แล้วเขาก็จะ บีบบีบบีบแปะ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 ลงไปบนแม่พิมพ์ที่เขาให้มาเลยนะคะ มีพวงกุญแจแบบสอง แบบนะคะมีหลายอย่างเลยนะคะ แต่ว่างั้นเรามาแกะกันเลยค่ะ แต่เกลือใหญ่มากๆเลยนะอุ้ยมีของให้ด้วยค่ะ ปุ๊บปุ๊บปุ๊บเราต้องหยิบออกมาก่อน โอเคอย่างนี้ไม่มีอะไรเหลือแล้วนะคะ ก็จะมา ว้าวมีลูกปัดให้ด้วยนะคะก็ไปตกแต่งประดับด้วยลูกปัดก็ได้นะคะ แล้วก็จะมีตัวที่ช่วยกดนะคะ แล้วก็จะเป็นแม่พิมพ์ เมื่อกี้นะคะหนูก็คิดว่ามันใหญ่มากๆนะคะแบบในเนี้ยค่ะมันดูใหญ่นะคะแต่ความจริงมันไม่ได้ใหญ่นะคะ เราก็จะมาแกะตัวนี้กันเลย จึ๊บ จึ๊บ จึ๊บจึ๊บ จึ๊บนี่นะคะ ก็จะเป็นตัวใบบอกนะคะว่าเราจะได้ อะไรบ้าง เอ้ย เราก็จะมาดูกันนะคะ เราจะมี glitter หนึ่งอันนะคะ แล้วก็มีอันนี้แม่พิมพ์แล้วก็มีตัวนี้ ก็จะมีเป็น พวงกุญแจแล้วก็ สปริงนะคะ เรามาออกมากันเลยค่ะอุ้ยมันปิดได้ด้วยนะคะ หนูก็คิดว่ามันปิดไม่ได้ โอ้ไม่เป็นไรนะคะ ตกใจหมดเลย นี่นะคะก็จะมีลายแมวเหมียวมีที่ปิดให้ด้วยนะคะแล้วก็จะมีลายสล็อต นี่ก็จะเป็นลายสล็อตนะคะ แล้วก็จะมีลายสุดท้ายก็จะเป็น น้องหมาไอติม ก็จะเป็นสามลายนะคะ แล้วก็ใช้ที่เราได้นะคะ ก็จะ ไม่ทับนะคะนี่ก็คือ glitter dot แล้วเราก็จะมีเป็น โอ้จริงๆด้วยค่ะทุกคนเราจะมีสาย string นะคะสามอันค่ะ แล้วก็มีพวงกุญแจสามอัน นี่นะคะพวงกุญแจ แล้วเราก็มีตัวนี้นะคะ ซึ่งก็คือ เนี่ยค่ะก็คือตัว Glitter Dot สี่สิบสองอันที่เราได้มาเราก็จะมาแกะกันเลยนี่หลุดออกมาแล้วค่ะค่อยๆนะคะแต้มเขาลงไป แต้ม นี่นะคะหนู ก็ได้ทำเสร็จแล้ว แล้วเราจะมาปิดกันเลย เย้เราเสร็จน้องสล็อตแล้ว กำลังกอดน้องพิซซ่าอยู่ เราก็สามารถมาใส่ตัวนี้ได้นะคะ ก็จะเป็นพวงกุญแจ อย่างสวยงามน่ารักมากๆเลยค่ะ และนี่ก็มาสู่ช่วงสรุปแสนสนุกแล้วนะคะ วันนี้สิ่งที่เราได้ทำก็จะเป็นตัวนี้น่ารักมากๆเลย ก็จะเป็นน้องสล็อตกำลัง กอดพิซซ่ายักษ์อยู่นะคะ แล้วก็จะมีตัว bracelet เล็กๆนะคะ ที่เขาให้เราทำนะคะ แต่ว่าไม่สามารถเสียบมือเราเข้าไปได้นะคะ กลายเป็นพวงกุญแจได้ด้วย สามารถใส่เป็นพวงกุญแจได้ด้วยนะคะ แล้วก็สรุปในวันนี้นะคะ มีสามลายให้เลือกนะคะ ก็จะเป็นลายแมวเหมียว แล้วก็จะมีลาย หมานะคะ มี glitter dot นะคะ สี่สิบสอง อันนะคะ และเราก็ใช้ ใบเยอะเท่านี้เลยนะคะ นี่นะคะใช้สีม่วงไปเยอะมากๆเลยนะคะ นี่คือทั้งหมดที่เราใช้ไปนะคะ เนื้อของ glitter dot ตัวนี้นะคะ จะไม่เลอะมือมากนะคะ แถมแปะแบบนี้นะคะ แปะกับตัวนี้นะคะ ก็จะสามารถแปะแล้วไม่เลอะโต๊ะเราได้ด้วยนะคะ แถม สะดวกทำที่ไหนก็ได้ด้วยนะคะ ไม่เลอะมือมาก แล้วก็ ไม่เละเทะด้วยนะคะ ถือว่าของชิ้นนี้ดีมากๆเลยค่ะ เป็นพวงกุญแจได้ด้วยนะคะในช่วงสรุปแสนสนุกในวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ